โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลมายอ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยนายหะยีลาเต๊ะ หะยีสาและ พร้อมด้วยประชาชนในอำเภอมายอ โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา เปิดการสอนแบบโรงเรียนสอนศาสนาและสามัญ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนที่ไม่มีทุนไปเรียนต่อ ได้เข้าศึกษาเล่าเรียนในภูมิลำเนา ต่อมาได้โอนกิจการของโรงเรียนให้กับนายเซ็งมะลี ซึ่งเป็นบุคคลที่เหมาะสมและมีความรู้ความสามารถ และได้ย้ายโรงเรียนไปตั้งที่บ้านน้ำใส เลขที่ ห้าสิบทับสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลลุโบะยิไร อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นที่ตั้งในปัจจุบัน ปัจจุบัน โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา ถูกต้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้ว ณ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา ใช้เครื่องหมายวงกลม และมีกะบะฮ์อยู่ตรงกลาง โดยกะบะฮ์หมายถึงจุดศูนย์กลางของ muslim ทั่วโลก และรูปวงกลมหมายถึง ความครอบคลุมและสมบูรณ์แบบของศาสนาอิสลาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยาคือ วิชาการเด่น คุณธรรมก้าวไกล สิ่งแวดล้อมสดใส ศรัทธายั่งยืน คติพจน์ของโรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยาคือ มีความรู้ไม่ปฏิบัติ เหมือนต้นไม้ไร้ผล โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา มีแนวทางการจัดการและการบริหารโรงเรียน เพื่อมุ่งเน้นจะเป็นสถาบันตัวอย่างทางด้านการบริหารและวิชาการ เป็นที่ยอมรับของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา มีนโยบายดังนี้ ด้านวิชาการ ส่งเสริมระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง นักเรียน และกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ทั้งศาสนาและสามัญ ด้านคุณธรรมและวินัย ปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม โดยยึดหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติที่เข้มงวด ระเบียบวินัยการแต่งกาย การตรงต่อเวลา และการเสียสละ ด้านสังคม ปลูกฝังภาวะผู้นำแก่นักเรียน สร้างความสามัคคีมีน้ำใจ เพื่อสร้างสรรค์บุคลากรที่มีคุณภาพให้แก่สังคม หลักสูตรการเรียนการสอน หลักสูตรศาสนามีสามหลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรอิสลามศึกษาตอนต้น หลักสูตรอิสลามศึกษาตอนกลาง หลักสูตรอิสลามศึกษาตอนปลาย หลักสูตรสามัญมีดังต่อไปนี้ หลักสูตรการศึกษาพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและหก หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง สี่ และห้า หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม นักเรียน วิชาสามัญ ระดับก่อนประถมศึกษา สี่สิบสาม คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สองร้อยสี่สิบเก้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบสอง คน วิชาศาสนา ตามโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาอิสลามศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงชั้นที่สาม สองร้อยสี่สิบเก้า คน ช่วงชั้นที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเก้า คน บุคลากรของโรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา เป็นบุคลากรที่มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของสังคมและประเทศชาติ ทั้งนี้ บุคลากรของโรงเรียนมีทั้งหมด สามสิบเก้า คน เป็นครูศาสนา ยี่สิบ คน และครูสามัญ สิบเก้า คน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา ได้รับการรับรองประกันคุณภาพสถานศึกษาจากสมส เป็นแห่งแรกของอำเภอมายอ ได้รับรางวัลพระราชทานผู้บริหารดีเด่น จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นโรงเรียนเอกชนแห่งเดียวของจังหวัดปัตตานี ที่ได้รับคัดเลือกทำงานวิจัยจากสถาบันรามจิตติ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการวิชาศาสนาและวิชาสามัญที่เป็นระบบ โรงเรียนมีการจัดระบบสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลนักเรียนครบวงจร โรงเรียนมีการจัดโครงการสัมพันธ์ชุมชนทุกๆปีการศึกษา โรงเรียนดรุณมุสลิมวิทยา ได้ยึดมั่นในระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง นักเรียน และกระทรวงศึกษาธิการ ในการสนับสนุนให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ทั้งศาสนาและสามัญ รวมทั้งมีความแน่วแน่ในการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม โดยยึดหลักศาสนาอิสลาม และเพื่อสร้างนักเรียนที่มีความสามัคคี มีน้ำใจ เพื่อเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป